อยู่ไหมอยู่ไหม
โอ้คนสิไปไทยได้อันนี้นะแก้มชมพูนี่นะ
ว่าบ่ได้ไป ว่าบ่ได้ไปไทยเลย
อุ้ย
ไทยไทยก็เลยจักคนไทยดูได้ได้ช่วยอยู่เนาะโอ้
ว้าว ว่าลูกสาวนะน้ำบอกคนจะไปไทยนะ
เออ แล้วได้คนไปไทยทั้งลูกสาวทั้งพ่อ
อ๋อ พ่อกับลูกแต่งตัวคือกันนะเออแม่พ่อกับลูกสบายดีเนาะโอ้
ไป
พ่อกับลูกแต่งตัวเซ็กซี่นะ
ไปเซ็กซี่
ไปไทยกันไรหนีหนีเข้าห้องแล้ว
มีเขาห่วงเหรอ
หนีเข้าห้องแล้วอ่าเอาใช้ไวสีไป
โอเค
อยู่รถเพิ่นนะกับลูกเพิ่น
อ๋อเรารถไปจอด
เออทิ้งไว้ไป
หมอเอาไปโว้ยเพื่อไปอะอยู่บ้านดีกว่าแล้วเอาน้ำผิงไป
หูได้หูได้
ฮะ
โอ้ มีเงินอยู่บ่บาทนี่เพิ่นมาปล้นเงินกลางทางบาทนี่
เฮ็ดวันนี้
ตายแล้วแท้ๆบาทนี่
บ่มาลงทะเบียนให้อันนี้ได้นางทอง
ลงทะเบียนยังนะ
ทะเบียนจากผัวใหม่นะ
เอาเอามาได้
โอ
เจ้า
้
จ้ะไปไว้
สิได้สมรส
มาเห็นจดใช่ฉัน
ได้จ้ะ
เออสิจดทะเบียนนี่
อยากได้ลูก
เจ้าสิได้สมรส
เมนไพ่ป่ะดิใช้เจ้าทะเบียนกับไพ่น่ะ
มีรายชื่อแล้วจะจะเตือนได้ติ
ฮะ
นี่แหละ
จะมีรายชื่อมันถูกต้องอยู่บ่
นี่ถูกต้อง
แม่นใช่บ่เอาคือยังบูอันนี้บ่
เออหาเบิ่งก่อนหาเพื่อสิเห็นรายชื่อเนาะ
บ่สิได้อันได้เนื้อคู่เป็นอันอย่างนะ เจ้าของไฟฟ้า
อืมไปเจ้าก็ไปนำบ่
ฮะ
ลุงบุญแน่น่าสิไป
อืม
เพิ่นคือยังบ่อาบน้ำอัญญาเพิ่นนะ
จักเดี๋ยวสิโทรไปบอกกัน
แล้วสิบอกให้หรอก
เอ้าแล้วเจ้าไปทางไหนจะไป
ข้อยสิไปตลาด
ไปตลาดก็ไปอ้วน
ไปซื้อข้าวให้ลูกให้เต้ายังบ่อยู่โอ้ยอย่าเอาคนขับรถไปก็อยากไปน้ำ
อืม เขา
เด้เนี่ยครูเจ้าอ่านมาเด้อ
เออ
ท้าวอินเดนางทอง
อ้าวคิดชื่อแล้วอันนี้
นะ
คิดชื่อแล้ว
อืม
เปลี่ยนให้เราใหม่แหน่
อืม
อินทอง ไออินทองอะบ่แม่นนะ
นี่แต่อีท้องพูดแล้ว
เออสิช่วยสั่งให้ไปเก็บแล้วมัน <laughs> ได้มันนั่นเอง
โอนได้บ่เหรอสแกนได้บ่เอาบ่โคตรจะมาพอ
เอาบาโคตรมา
สิบสามเอาบ่
บ่มีเงินชด
โอ้ยแล้วแล้วนี่
คือเป็นคือเป็นมั่วๆน่ะ
มันก็ใคร
ไอ้ก็มา
มีแต่เอาเข่าประตูแล้วยืนเข้านี่แล้วนะมันจะบายไป
อ่า
เอ้ยยืนใส่ลูกเสือแล้ว
เอาแต่มันบ่มีเงินชดยืนบ่ซะ
ตัวนี่นางทองนี่
เก้านะบ่
ของไผนะ
หกสิบเก้า
ของป้าจ้อยไว้นะ
เก้าโอ้
อ่า
ของเฮาเท่าไหร่ของ
ป้าจ้อยนี่แปดสิบสามแปดสิบสามพันสามร้อย
แปดสิบสาม สามร้อยบ่มีบ่บ่น่าจะเอา
สามร้อยห้าสิบ
เอาแปดสิบสามพอ
เออก็ อะไรก็เอานะ
ฮัลโหล
หมู่อาบน้ำได้สิดอก
อัน บอกลูกบุญอาบน้ำแน่นอนปะงางงางหันบ่หมู่จนมาถ่าเลย
มันสิไปปะอันนี้
อืมอืมนอนแย่งลูกอยู่หันบ่
ธรรมดา
เห็นได้ชอบเนาะ
ยังบัดเมียมาก่อน ให้ผู้เอาลูกทา
โอเค
ธรรมดาได้เนาะไปไผไปมันได้ซุมื้อนี่นะ
โอ้แข็งเลยเจ้านี่เนาะ
รุ่นรุ่นสายแข็งอะ
แค่ให้เด้อ
รุ่นสายแข็งบ่ได้แค่เด้อรุ่น
เท่าไรนี่นะ
แปดสิบสาม
ของเฮา
อ่ามาเอาของเขา
ของเฮานะ
ของเขาหกสิบแปดเนาะ
เดินเดินกันค่ะอ่าสองพันของกันหกสิบห้า
เบิ่งทางนี้ก่อน
เสียงแบบ
มันคือมัวแท้
บ่ม่วนแน่บ่เนี่ยเสียงแหบๆบ่เนี่ย
ทางนี้ยังมืดอ่ะ
หัวกับเก็บหน้าจอให้กันสิ
พี่พี่นั่งยืนมุมนี้
มัวซะเดี๋ยวสิให้ข้อยได้นี่โอ้ยจับกล้องอะจังแม่นเฮ็ดคนขี้ร้ายว่าแล้วนี่ได้
โอ้ให้ให้แล้วเนาะปฏิเฮานี่ว่าบ่ได้ว่าของป้าจ้อยอะนะของเฮาหกสิบแปดเนาะ
ของป้าจอย อ่ะเอาไปบินไป อันนี้ใช้ลงก็ตัวนี้
พอดีพอดี เอา ที่เหลือให้ไปซื้อ
ชื่อชื่อเอ็มร้อย
เรียบร้อยกิน
ขอบใจเด้อ
โอ้ นายบ้านหนุ่มมือ
อุ้ยอย่าว่า
เออ
เอาเห็นได้จากบุญขอบใจอย่าเพิ่นบ่ให้อีกมื้อน่ะ
บอแบบ
อ้าว
เนี่ยนะนี่กะ
ขอบใจก็ขอบใจ
ไอ้กะไอ้
เอ้อเราบ่ได้เอาแล้วของข่อยมันน้อย
ซื้อๆ
มาเปลี่ยนไว้เราเปลี่ยนไว้ป้าจอยเปลี่ยนไว้เราอะใครเอ็มร้อยตื้อไปเอ็
บ่เอาบ่นะ เขาให้นะเอานะแม่
เอ็มร้อย
มร้อย
เออโอ้ขอบใจขอบใจฉันเออเพิ่นบ่ให้นกตะกยาแล้ว
บ่จุบบ่ บ่จุบบ่
ให้สินบจัก
ให้
เอามัน
เทื่อเนาะ
สนุกดิ
สินั่นบ่ว่า
พ่อพ่อว่าสิลูก
มันสิจบบ่เขาว่าเอ็มร้อย
เปลี่ยนไว้อะป้าจอย
เอาเอาไปนั่นให้เพิ่นซะ
เอามาซะตัวน่ะ
เอาให้เพิ่น
บ่ได้
เอ็มร้อยเจ็ดพันบ่
แม่
บ่อ่าน
แม่นแม่นอหลีเอ้ย
อ่านยังอยากเปลี่ยนใบ
เออ เอ้าของเพิ่นว่าถ้าเอ็มร้อยเนาะฉันก็มาสิเติมบ่ฉันต้องไปเติมเลย
อย่าดอก
บอบอ
ไปเอาเด้อ
น้อยใจอะซื้ออีกอยู่
อ่าสิซื้อมาใช่พันว่าจัดเนาะบอลูกสาวคน
ที่แต่งตัวเหรอ
คือไปเป็นชั้นนะคือไก่โจนแท้
ไอ้ บัด มานี่
โอกดีคือกันได้ล่ะ
เอฟซีเองก็อยู่หัวแฮะเนาะกูมัน
เจ้าเจ้าเอาอันนั้นน่ะเอาแม่น่ะปิดน่ะเอาปิดปิดจุกไว้แล้วก็ใส่
ว้ากินน้ำกินน้ำพระเอกอีกแล้วเพิ่นก็กินน้ำนางเอก <laughs> อยากเป็นพระเอก
โอ้ยเมตามิซี
สิบสองเนาะ
สอง
จกเค้กเจ้า
ไปเติม ยาแล้วเติมเองเนาะ
ก็เขาบอกให้กินเรียบร้อยเขาไม่ได้บอกให้กินเมตามิซี
อยากดอเด้
ไป เรียกเอ็มร้อยสิ
เออเขาบอกว่าเอาไปกินเรียบร้อยเด้อว่ะว่าของของเฮาพ่ออยู่ได้ของเฮาน่ะ
เออ
คือโปรเมนมาแหละ
เอาตัวนี้แล้วตัวตัวนี้ตัวตัวนี้นะ
ป้ามาแล้วพุ่นน่ะแม่อ้วนเอ้ย
บ้าเดี๋ยวเจ้าจะเฮ็ดนี่นะ
โน โนโนโน
บ่เห็นบ่เขาอันดึงกระเป๋าไว้ได้อยู่ว่าผิดได้วานนี่
อย่าได้กระเป๋ากิน
มาเจ้าอย่าไปทุรีนะลูกเด้อ
ไปรถดู
เด้อ
ว่าหรอกไอ้เป็นไก่โจนเชยมื้อนี่
ใจเข้าใจไปก่อนไป
โดยโดย
มาจังเวมานี่บ่
โอ้เราเห็นเนาะหากิน
แล้วมาจดทะเบียน
เอ้ย
ยากแล้วอ่ะ
ให้อยู่บ่
ยันว่าสิง้อไปพุ่นยันบ่ทันเขาให้ส่งวันที่เจ็ดสิเด้
ท่านบ่ท่านนั่นเจ้า.
เออ
บ่เห็นหน้าเขาซ้ำถ้าไปเฮือนน่ะ
นั่นแหละปัญหาเรามาหานี่แหละ
เอาไปมื้อนั้นบ่หายเขาเด้
ป้าบุญไปจักเทื่อแล้ว
อ่ะ
ปีแรกบ่
ไป
ธาตุพนมนะ
ไปคุปี
อุ้ยเขาไปปีนั้นเด้ไปน้ำกัน
กายไปคุปี
เออแม่นแน่เนาะลืม
อ่า เออน่าเขาก็ไปน้ำกันที่กันปีกายนี่กันอุ้ยมื้อนี้นกนกขึ้นหลายแท้นกแอ่นนี่นกแอ่นหลายๆมื้อนี้น่ะ
ปีซื่นปีนั้นก็ไป ไปคุปี ไป เปลี่ยนใจกับเจ้าลูกรถไป
บ่แล้ว
ลูกการผัวเมียรถ
ข้าเจ้าอยากอัน
เราเฮ็ดเพิ่นสิไปเวียกเพิ่น
อยากรับให้อยู่แต่ว่าข้อยหักบ่ไป
ก็เรื่องของเรื่องนั้นก็อยากให้เราไปเฮ็ดบัญชีเรา
ยันยันมาเลิก
อืมป้าเราอยู่หั่นป้าเราอยู่บนว่าว่าธนาคารแล้วกะ
อืม ป้ากับป้าเราอ่ะบ่มีปัญหาเราอ่ะ
เออ เอ้าเราไปเฮ็ดบัญชีอะสิเกี่ยวยังเมียกับเราอะไร
บ่
ผัวเฮ็ดเอิ้น
รถรถมันเต็ม
รถมันเต็มนั่งนั่งได้มันมีแคปอันว่าปิดไปอยู่เด้
อืม อู้ว่าดอก
นอนนอนเหยียดเลยนอนนั่งเนี่ย
อันถามไปไทยสิบ่น่าชีพเทเล
ตายแล้วเป็นจังซี่
แม่นเรื่องของเรื่องรถมันก็เต็ม แล้วก็ให้ให้ที่แบบว่าเพิ่นสิไปเรียกไปก่อนสินะ
อืม อ่า
กับแบบว่าเงินค้ำเขาผากมาหันแหละบัดนี้แหละ เขาก็อยากใช้
เอื้อยเพิ่นได้ผากมา
ฝากมาใช้หนี้เขา
คักจะดูอยู่
บัดมันผัดยังอยู่นะฮะ เงินเท่าแม่ก็ติดอยู่สี่ร้อยเท่าแม่ก็ว่าได้แล้วบ่บ่มีเงินใช้ได้ได้ดิเราอ่ะ เจ็บเขียวก็เถอะสี่ร้อยกีบอ่ะสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยอะ สี่ร้อยกีบยันหมูญาติเว่านะสี่ร้อยกีบเพิ่นนะ
ยันว่าบ่ทันเนาะ
ยันหมูเว่าอะยันญาติเว่าอีก
นึกว่าผู้ใดเฮ็ดอุ้ยรุยอยู่อั่นงามบ่ดี
ไปงาม
เด้กดต้นต้น
เริ่มก้นต้นหนาวเองๆกันด้วยวะ
แต่ใครอยู่นะใครกว่าเราจอยอยู่นะมาพี่เลย
อืม
ไปแล้วบ่นะ
ขอไปหาไก่โจ้ก่อนเนี้ยคุณใส่เสื้อผ้าให้เพื่อน
ก็ไปนั่งอยังว่าอันก้นเพิ่นค่ะนางงามเพิ่น
ฮะว่าใครกดเป็นต้นว่าอันนี้ อันนี้
อืม
เบิ่งโทรศัพท์
ผ่านด้านได้มัน
ผ่านด่านวะเอาลูก
บ่เจ้าหัน
เอา
มัน
ข่อยก็อยากให้ลุงบุญไปเฮ็ดบัญชี
จงบัญชียังไงเดี๋ยวนี้
เขินด้วย พอดีงาม เอาบัญชีธนาคารแล้วแอปมัน
ธนาคารเพิ่นมันเด้งออกเด้ เด้งออกจักสิได้บ่ได้แหละ
ของเราว่าของลุงบุญบ่
ของลุงบุญแล้ว
อือ
อ๋อ
ป้าลูกเขา
แอปใช้งานบ่ได้
ไปใส่นมไว้อยู่
เดี๋ยว
อ้าวมันเป็นช่องในขาเดียว อุ้ยลูกเคย
แล้วมันจังพ่อจัง
เอาลูกมามันเป็นช่องอะเนาะอันช่องขาเอาลงขาเดียว
ขี่รถเป็นกระป๋องติ
ได้ลูกข่อยจังพ่อจังเข่ง
เออบ่เป็นยังนี่
เอายืนด้วยลูก โอ้ยจังพ่อเก่ง
อ่ะงามแท้นี่ งามแท้เอ้ยนี่
เอ้ยอย่าหัวเลย
บิว
อันขาเดียวลงสองขา
สับไม่บ่
เอ้า
แบบไหน
ไม่อ้วนนง
กับแม่นเป็นชง
ไม่อ้วนนงเนี่ยใดกาบุญลอย
เป็นชงพันอันเอาเอาสองขาแล้วเขาอันขาเดียว ถ้าบ่เปิดเบิ่งก็ว่าเอ้ามันคือตึงๆลูกไปสิย่างได้อยู่บ่นี่วะต้องยืนดูลูกเบิ่งงามบ่
ยืมมวยหนามาดูมวยหนามาดู
ไหน
บิว
ป้า
จะไปขี่สไลเดอร์บ่มือวานนี่นะ
จ้าก่อน จ้า
โด ยลูกละ
เจ้าขี่รถใช้เด้อคืน
เจ้าบ่เห็นบ่รถสไลเดอร์มันลอยน่ะ
ว่านี่คืออันเฮ็ดเท่นี่นะ
ให้เพิ่นแล้ว
เดี๋ยวเอ้ย
เออก่อนจะได้กินหรือว่าแบบ
ยังน้ำนะ
โอ้
เอาเลยก็ชอบผัวไปเปิด
ไปเบิ่งแน่
เออเออเอาเปิดมาได้
เอาแต่เก้า อ่านั่ง
เด้เราก็ได้
แล้ว
เนาะสิได้กินอยู่บ่ล่ะวะ
นั่งหาโอ้ ยไปกินอยู่ว่าเราอ่ะ
โอ้ยขนาดคนบ่มี
เออ
ข่อยสิได้กินอยู่ว่าเราอ่ะ
ไปไปหาเปิดมันอยู่กินนี่
ยังเลยนี่
โอ้ยสาร
จำจำน้ำพิงอะ
อร่อยนะ
อร่อยไหม
เออ
ชาติว่าซั่น
กล้วยอีสาน อันนี้พักกินกับมันบ่นี่ขยะเขา
ขยะกับแม่นพักกับแม่น
ถ้าบ่กินก็เป็นขยะแมันบ่
อืม
ไปเห็นคนกัดแต่
โอ้ขอบี้เอา
อืม
แซ่บหลาย
ใช่
ไม้สิบปลายพันถึงไม้สิบห้า
ปลายมันขึ้นมาปลาย
ซื้ออยู่อยู่สวรรค์บ่อืม
เราจะเริ่มไป
อืม
น้ำแตกจะ
หนังจะไม่มีกี่ชั่วโมงจะอ่อน
อืมกินก่อน
แม่ไม่เป็นนังตรงนี้
กินก้อนกินก้อน
โอ้ย
ก่อนสิไปเนาะมาชงทางก่อน
ทางเอ้ย
ไปเอาสิไปเลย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 
ชุดชุดให้น้ำกันบ่เฮ้ย
แม่นใส่สบายอะ
อืมสบายมันเบาละมัน
ค่ะ
อืมงามอยู่เด้
อ่อนละ
แต่คนจอยใส่น่ะคือสิงามเนาะ
ของข่อยกับสีเขียวเลย ข่อยก็ไป
แต่ว่าคนจอยคนหยังใส่หั้นนะ
ของข่อยสี
แต่คนหุ่นดีแน่คือเขา
ของข่อยสี
ข้อย
เอ้ยผ้าเอ้ยคุ้มบ่นี่
ของข่อยสีเขียวเนาะแต่ผ้านมามา
อ่า
แม่อ้วนใส่ก็งามอยู่
คนจอย
งามบ่
แต่ว่าอันนั่นเพิ่นน่ะแหละบ่ปลื้มจักว่าเพิ่นสิบริจาคให้ข้อยไปจักเนาะ
อืมขนาดชุดนั่นผัวยังไม่ใส่อยู่เลย
ยังชุดนะ
ชุดอะไรชุดลายชุดแดงนะ
ชื่อชุดใดมาผัวก็ให้ขายต่อเลยชื่อชุดยีนมากข่อยว่า
ยังบ่ได้เอาออกให้เลาเบิ่งจ้ำยังบ่ได้ใส่ให้เลาเบิ่งแต่นะ
ตัวนี้บ่ขายเพิ่นนะให้ขายก็บ่ขายเพิ่นเนาะ
อ่า
ขายก็บ่เอาแล้วว่าใส่บ่ได้เนาะไปทานแค่ขายให้เฮามันแบบเท่าใดเนาะเพิ่นนอน
แสนห้าซื้อสองแสนห้า
แสนห้า อืมซื้อซื้อสองแสนห้าขายเฮาได้สองแสนห้าว่ะ
ว้าให้ขึ้นโพนแบบชนจนนั่นพู้นแหละนี่ว่ะ
อ่า
ช่วงนี้โพนโพนแข็งครับเนาะ
ถ้าผัวบ่ให้ใส่ก็เจ้าว่าจะได้ขายเขาแสนห้าถ้าเขาอยากได้แสนห้า
มันบอกขายมันก็จะกินดิ
ชื่อหันที่แกตาบ่
แม่น
อ่าวันนี้เอี่ยมนะจ๊ะ
อืม
แม่น
เออ
เออแม่เชื่อชื่อจะว่าใส่
คือของแม่น้องเซอร์นะ
XL บ่2 XL ที่แม่เชื่อใช่บ่
อืมมัน
ของข่อยใส่ M
มันมีเรือเดียว
มันมีมันมี XL ฮอตฮอตแต่
นั่นน่ะ
XL
เรือชุดเดียว
บัวไม่ใช่สิ
สำเงินใส่นี่ก็งามได้
เอาไว้ไปกินเลย
เจ้าต้องใส่ใส่
นี่แล้วนี่นะไม่จ้ะ
M หรือว่า L นี่ก็ได้
ไปนะ
อืมนั่ง
ไปอยู่จ้ะ
นั่งไปนั่งกินไปนั่งเลยอยากจะกิน
เรียกว่า เรียกว่าไว้คนสามเลยเขา
อืม เดี๋ยวได้ไปเขา ทุกอย่าง
มียังม่วงบ่
ม่วงเบา
อืมเฮ้ยเขากลัวเขาให้มันเป็นหัวเลย
สิบเอ็ดโมงตรงสิบเอ็ดโมง
หมดแล้วเพราะว่า
หมักม่วงหมักม่วงเบาอันนี้นะ
ลืมถ้วยเก็บออกเอาถ้วยใส่ขยะ
อันนี้เลยค่ะ
ขยะลูกสาวไปไง
ขยะเฮ้ย
ของน้องบิว
อันนี้เลยค่ะ
ขยะคอยนี่แก
เออ
อือ
ลมพัดลมเพ
ลงข้างหลังน่ะเย็นแต่พอนี่อยู่ในนะฮะ
อืม
มันเหี่ยมเนาะ
รับน้ำแล้วว่าคุณเก่าอยู่
อืม
ตัว
น้ำแดงกินนี้
เรียบร้อย
อืม
แต่งตัวอยู่
แต่งตัวเซ็กซี่และรีบแล่นกับห้องแล้ว คือกันฮะกินนี่ไก่เป็นไก่โจรคือกันฮะ
เดี๋ยวมาดู
ท่าในแก้มนะท่าแก้มดู
บ่
อยู่เอ้ย
แก้มแตก
หรือว่าไปเที่ยวไทยอ่ะชื่อกัน
ของไทยมากินนะเด้อเฮ้ย
ใส่น้ำบุญได้ชื่อเราบิวเนาะเราเห็นบัญชีอยู่วันนี้เราถอนเงินออกได้ว้ายจัดการป้าจ้อยกลับมาบ่เดือยตูด
ชื่อ
บัญชีเราถอนเงินบ่ได้บ่
ไปไปเฮ็ดบัญชีก็บ่ได้มีเงินเจ้าของจักกีบ
ตอนน้อยแอปมันมีปัญหาเลยโอนไม่ได้เลย
แอปมันให้อัปเดตพออัปเดตแล้วมันเร่งออก
อืม
มันถึงเลยเด้
อืมโอ้ยตั้งหลายปีเนาะตั้งแต่
จะว่าครับ จะว่าจะว่าอันเขาดูดไปบ่ได้จักนิด
จักเขาหลุดออกไปเบิดแล้วจ้ะ
เป็นบ่คือธนาคารการค้านะได้เบิ่งอยู่บ่เขา
เห็นว่าของมารีก็คือกัน ของป้าพิงก็คือกัน
ที่เฮ็ดแล้วอ่ะ
แล้วนะ
อืม
แต่ว่าบ่ดีเราบัดบัตรเมียเราทันระเบิดอายุเลยเราพัดปอนเมียเราไปเปิด
เปิดได้เนาะ
ลุงพลบัตรเอาบัตรสีชมพูแต่ทำงานพุ่น
ทำงานก่อนเบิดอายุอะถ้าเบิดอายุก็สิเปิดได้เหรอถ้าเปิดเปิดบ่ได้เนาะเฮาเดี๋ยวนี้เนาะมีแต่พาสปอร์ตที่เปิดบ่ได้มันต้องเฮ็ดการค้าฮะ
เราเปิดบ่ได้แล้ว
มีบัตรในงานน้ำ
อืมไปเปิดตะกี้ก็มีบัตรแรงงานกินบ่อย
เราบัญชีไทยเห็นบ่จะบอก
หืม
บัญชีไทยเห็นบ่
อืมแต่บัญชีลาวบ่ยากดอก
อ๋อ
ยากอยู่เลยอะ มันสั่นนะเขียนชื่อแล้ว
ฉันจนโอนไปทุกที่วันมื้อเช้านี่กะความจมเนาะอัน
ว้าวมีเงินติ
โทรส่งกับความเสียงให้ป้าเจ้ยเพิ่นว่า
อ่ะสรุปแล้วไปแสทำอะไรดีกว่า
เจ้าเจ้าสิไปอยู่บ่อันบุญธาตุนั่นข่อยบ่มีเงินเพิ่นว่าบัดบัดข่อยออกมาแต่ห้องว่าเออเจ๊อ้วนนั่นโอนเงินผิดว่ะโอ้ยเนาะว่าความเว้าว่าบ่มีเงินว่ะโอนเงินดิ้นแต่พึกแต่พื้อแต่เช้าแท้
ทำไรดิ
ตื่นเต้นหลายมือมันสั่นเลยไปถ้าว่าอันไปวันที่อื่นกันโอ้ผีมันจักสิไปใช้แบบนี้
แจ้งความก็ยากจำนะเฮ้ยซุมื้อนี้นะเผลอๆเฮาอันอันเฮาไปแจ้งความน่ะเบิดเงินหลายกว่าอันเฮาโอนไปอีก
แจ้งความกะ อืม
แจ็คอันช่างเครื่องช่างเครื่องแจ็คไปบัญชีใดติ
แม่น
เออเพราะอัน อันนี้ของพัฒนา อันโอนไปพัฒนา
บัดนี้พัฒนาถามเพิ่นว่าเจ้าเคยโอนไปไสแหน่โอนเข้าแต่บัญชีข้อยกับอันบัญชีร้านแม่มิกโอ้บ่ไปไสดอกซะว่ะ
ถ้าการค้า
อืม
อะไร
จะพัฒนาบ่
อืม
ไปถามตาตาว่าแม่นเพราะว่าในพูดถึงอะเขาเขาจะเอาออกไปใช้ก็บ่ได้
อืม
เอาเขาแจ้งมันมีเลขบัญชีเด้ เพราะว่ามันมันถอนได้ ถอนกลับได้แต่ว่าถ้าเขาเอาไปใช้เขาก็ผิด เพราะว่าเขาฮู้เด้ว่าเขาโอนเข้าบัญชีได้มันมีชื่อเด้
แม่น ขึ้นขึ้นชื่อเราเลย
มันมีชื่อละมันนั่นบ่มีไผอันถอนไปใช้ได้อีกแล้ว
แดดมันเนาะอู้
อืม
ถ้าถอนไปใช้ก็คือว่า
เอาไปตู้เต็มรถไปตู้ก็ได้
ไปเลย
เอาไปแล้วไม่ตัว
ไปเด้ผัดกูนี่ผัดไก่นี่แล้วนะ
อืมว่าบ่อื่นว่าพ่ออีนางว่าสิพาไปธาตุนี้ว่ะ
ไปแล้วบ่ไปแล้ว
ไปหาไปใกล้แล้วเหรอ
อื่นก็ไปนี่ข่อยก็ได้
ซื้อน้ำอ้อยนี่แหละน้ำอ้อยน้ำแอ้วนี่แหละมัน
น้ำตาลน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลก้อนหรือว่า
เออมันน้ำตาลก้อน
ตาลก้อน
ขี้ไก่นวดเนี่ยน้ำนี่แหละ
พอได้พอได้มาอม
น้ำน้ำตาล
พอได้มากินกับข้าวเนาะ
เออพอได้กินกับข้าว
น้ำตาลก้อนอันมาอัน
เฮ้ยแพงได้เฮ้ยมือบุญนี่
แพงบ่
อืม
แพงก็เฮ็ดได้ใช้ได้ไปได้สิบ่ได้บ่จะก่อนเนาะเฮ้ย
บัดหลังนั้นว่าถ้าไปธรรมดานั่นก็บ่ได้แพงถุงละสิบพัน
ก็ ของแพงแล้วมันมีค่า
ค่ะบ่
ยอมกิน
ของถูกอะคิดบ้านบ่นั่นติเอ้ย
มันถูกมีค่าติบ่
ของก๊อปของปลอมว่าติเอ้ย
แซ่บเลย เออของก๊อกว่ะ เอาของแพงเอา
พอมีงานที่นั่นขึ้นเอาขึ้นเอาได้มันหยังกะเคยขายเราชิปเป็นสิบห้าเป็น
แม่นละ
เป็นได้ได้กินกระแพงไงเนาะ
เศร้าเลย
แม่น
อันน้ำ
ค่าค่าที่เพิ่นก็เจ้าว่า
พวกน้ำเปล่ากับขวดที่ปลายพันแน่เนาะขาย
แม่นเอากวดหน่อย10,000นะ
ก่อนหาพันเฮาขายน่ะเขาขายสิบพันหรอแม่นบ่
สี่พันกี่ขายน้ำห่านอันขวดกลางค่ะนะ
อืม
ยังชีอยู่นะคะ
อืมเขาขายห้าพันบ่หรือหกพัน
อยู่อยู่สวรรค์อาหารพัน
อืม
กินบ่สิบสองสิบสองพันนั่นน่ะฮะตัวจักพันนะสิบสองบ่แม่นน้ำเปล่าได้เออ
เพิ่นคิดว่าขวดใหญ่นะเนาะ
ห้าพัน
ขวดใหญ่สิบสอง
จักคนใหญ่เท่าไหร่คุณคิดว่ากันเอาน้ำเป๊ป
เจ้าไปงานบุญ
สิบพันน่ะ
ซี่
ช่วงเพื่ออย่างเนาะขวดที่ชองพันขวดไป
น้ำเป๊ปซี่ขวดใหญ่ขวดเท่าใดเดี๋ยวนี้
ขวดน้อยเด้
ขวดใหญ่นะ
แป๊บซี่นะ
เป๊ปซี่เลยจัก
อะ
สิบห้า
บ่เคยซื้อซื้อ
บ่ได้มีขายบ่ในห้าง
อยู่ห่านสิบห้าพัน
เออนี่ห้าพันบ่สิบห้ากี่ว่าน้ำงานมันหยัง
เออ อ๋อ
แต่นำงานเนี่ยเศร้าเลยจ้ะ
อยู่ในงานกวดน้อยนะสิบพันแน่เนาะ
อืม
สิบพันพูดละกระโปรงกลัวพวกนี้เอา
งามแท้ไปชื่อให้ชุดนะ
ปอตูน
อืม
ปอเตียงสองชุดนี่นะใช้ชุดนี้
ชุดอันกระโปรงอันยังนะอีดโปรงลางไหมอัน
แล้วเราก็เปิดพัดลม
เนาะ
ไม่ไม่ยากจะแตกแต่เตี้ยเอ้ยมีพอเตียงชื่อให้เตียง
เปิดยังมันซิมเลย
นี่แท้จังเลยบุหูรสชาติได้ข่อยกินเบิดไปให้นั่นเมื่อนั้นข่อยข่อยอยากกินแต่ไส้กรอกอีสานนะ
ไปเถอะ
แซ่บแบบ
ข้อยได้สั่งให้ผัวข้อยซื้อมาให้ก่อนเนาะข้อยก็ได้
ไปยังเจ้าก็ซื้อมาต้อนข่อยไว้ทำนะเนาะ
นะ
เจ้าก็ซื้อมาต้อนอยู่ไว้ทำนะ
บ่เร็ว
ยังนั่งรถจะบ่เจ้า
ขั้นหิว มีข้านหิว
หลังรถอยู่
ไปแค่นี้ไปกินนะนั่งกินอยู่หันแล้วเนาะไปเจอ
อะโตก็นั่งกิน
บ่
เขาก็เอาไม้กัน
นะมันสิข้านหิวแล้วจะแบบว่านั่นเปิด
ให้วิวให้วิวซื้อ
ราคา เอ้ยอันนี้จะให้ดึงแข้งดึงขาไปจ้ะ
ไหนคือว่าเนี่ยเจ๊
ว่าในการกินกระแลมลุงบอกให้เอาให้
พาไปเพื่อนทัว
แล้วมาได้สอนลุงเอ้ยมาเพื่อสอนอีกแล้วนะ
ชวนไป
จอเนี่ยนะ
เอ้ย
จอนะ
แล้วลุงบอกลุงบอกว่าบ่ให้กินกระแลมถูกป่ะ
เออ
แล้วพอมันเข้าได้หันมันมีปืนบ่อันปืนปืน
ว่าในหมานะมีปืนบ่
เออปืน
บ่บ่ได้มีนะปืน
เออมันจะไปอะไรมันจะได้มาปืนเขาจะได้ปืนแบบนั้นนะ
บ่แม่นอยากได้ปืนเพิ่นอยากได้อันไอ้หยังอันขนมมันเคี่ยวน่ะ
ลุงเที่ยวหน้าเคาน์เตอร์นะ
แล้วให้ เออแล้วให้เพิ่นเลือกเอาผู้อ่านกับน้องน่ะเพิ่น
เออ
ได้เอามาอยู่น่ะอยู่หลังตู้น่ะ
ไปเลือกเอาตัวมัน มันเย็นเนาะมันมันเย็นหรือมัน
มันมันกินแต่มันชมนะมันกินนะ
มันเย็นเดี๋ยวมันส้มนี่แหละเพิ่นเลือกผู้อ่านออกมาแล้วบัดนี้น้องกระทิมเอื้อยกระทิม
เขาอยากได้ปืนปืนมาได้เอาไป
เออ
ไปที่ไปจ้ะ
ก็บุ้มชีเลยคุณว่า
บ่มีปืนบ่มี
วะนั่นคือ
เศร้า
แม่ห้อยมันอยู่เลยเหรอ
ยังเจ้านุ่มให้
เอาว่าลูกก่อน
เจ็บไปบ่ไปเจ้านุ่มเจ้านุ่ม
ให้พางดีดิ
แล้วมีตัวใช่ไหมเนี่ย
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ดีดอเนาะมัน
อืม
อันแบบปลานั้นยังนะเดือนสี่เดือนหาเนาะ
เดี๋ยวไปย่างไปตามป่าตามดงคือสิเป็นลมถึงกันนะ
ไปหาต่อยไข่มดแดงเนาะมันฮ้อนๆที่สิเป็นลมเนี่ย
จุดในหัวงอกคือบ่มีเลยเนาะในหัวงอก
เอาบ่หางมันหั่น
อันแม่ถุงยางใหญ่นะอันมีดน้ำข้าวน้ำเด้อ
ฮะ เจ็บคือหยังเฮ้ยมึงแน่ครบอันใดโพงมันนั่น
อะหางมันต้นคักเลยไอ้ไปยามใดเบิ่งยามนั่นแหละ
เห็นบอกว่าเลย
ไปไปเบิ่ง
ไป ไปเอาเด้อวันนี้ไปไปรีจอดรถเอาดีเด้อ
เพิ่นว่าบ่แม่นห้างบ่แดงค่ะว่าให้ตัว
เอาแล้วมากินกับตำตำอันมากินกับแบบผักซอยผักกล้วย
มากล้วยกันนี่ตำแล้วบ่มันนั้น
ตำได้ว่านี่ยังอยู่ดีนะ
เอาบ่
อยากอยู่
ให้อ่าตามผักแยงวานอีกสองจานให้ช่างเพิ่นจานหนึงมากินกับเอาดีจานหนึง
มีช่างอยู่บ่เป็นบ่
นี่สร้างสามคน
โทรโทรถามก็ลีลาได้สั่งวัน
ไป
บ่ต้องถามว่าไผ
มีกล้องมีกล้องนะได้บ่มัน
ได้แล้วเฮ้ย
เอาลูก แม่ผ่าแดกวะนะ
ไปพ่อแม่พี่น้อง ใครสิไปยังม่วงมาเนี่ยหืมบ่ลูก
ชนะชนะคนสำเร็จอีกแล้วนะบิว
ใส่โจรเพิ่นใส่เสื้อผ้า <laughs> ผดโป่งก่อนเดี๋ยวไม่อ้วนบ่ได้ไปได้ไม่อ้วนสิไปตลาดไปนะไม่อ้วนบ่
ไปไม่อ้วนว่าคือไปไม่ไปเดี๋ยวบางในทุกว่าเว่ากะเออ
เว้าเนี่ยกว่าเว้านะ
ไปไหนคือไปไม่อ้วนก็ใหญ่
กูไปไม่อ้วนไม่อ้วนสิพาสิ่งมอเตอร์ไซค์เจ้าไปขี่บ่
ไป กินน้ำตาแว่นไป
เอออยู่ชวนป้าจอยไปกินน้ำตาแว่นได้มื้อนะบอกว่ากลัวเพิ่นอยากกินน้ำตาแว่นนะ
น้ำป้าจอยไปกินน้ำตาแว่นใหญ่นะวันนี้นะ
พาไปกินนี่เด้อเพิ่นว่า
เอออากาศร้อนดีขึ้นเยอะนะป้าจอย
มันแบบว่าบ่ได้กินแต่เฮิงอะเดะ
พาไปกินน้ำตาแว่นนี่เด้อเพิ่นว่า
เออว่าอะไรกันแวะไปชื่อกินกันค่ะ
น่ะมีคนอยากของเจ้าอยู่เด้
มันแต่ข้อยก็มักอยู่แต่ว่าโดนโดนเทื่อหนึ่งอะนะมันร้อนแล้วเราคิดอยาก
เป็นโกโก้เป็นชาเขียวเนาะ
อือ
แบบดูดจืด
กินแต่ชาเผือกข้อยน่ะ
มันสิหวานได้อยู่หั่นน่ะมันสิหวานกลมกล่อม
หวานแซ่บหอม
เฮ็ดให้เฮ็ดให้แบบคนอ้วนเลย
อืม
แต่ว่าน้ำหนักนี่ขึ้นไว
เจาะมันเห็นผลเลยนะไอ้กินขมือนไปเด้อ
แต่ว่าปัจจุบันปตทอันทำให้ช้อนผัดเขาบ่ได้เฮ็ดหวานนะ
เพื่อสุขภาพเด้
เพื่อสุขภาพนะ
อืมมันสุขภาพ
ประหยัดน้ำตาลนี่นะ
มันมันมันก็ดีแบบว่า มันเป็นสตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่อะไรอันนั้นเป็นเป็นนมปั้นนั่นน่ะสตรอเบอรี่ขาวแบบนมเลยนั่นน่ะ
อันแบบมันคือเขาก็เอาน้ำมันยังบ่น้ำอะไรนะสตรอเบอรี่เป็นขวดยางเด้
อืมหยอดน้ำ
มันบ่เป็นมันบ่เป็นสตรอเบอรี่สด
ว่านี่ข่อยมาเอาเค้กได้วัน
เออขอจะเบิ่งในคลิป
ลูกชายข่อยกินคืนนี่เบิดเลย อันตอนนั้นว่าว่าบ่อยาก
อืมฉันเราลูกเจ้านะนี่มีแบบเป็นแบบนั้นเลย
พอเอาเมื่อแล้ว เดี๋ยวฉันลูกข่อยนะ
คิดนิสัยแบบนั้นเลยเถอะนะบ่อยากเออยังก็บ่อยากก็ยังให้ก็บ่อยากเลย
อืม ฮู้บ่ มากินเค้กบ่เออกินเค้กแล้วอุ้ยกูได้อยากนะตัวเองอยากก็ว่าแน่ตัวสุดท้าย
เออ
อาทิตย์จะ
บ่อยากให้หมู่ไกลหน้าไปเลย
ทิศเจ้าบ่กินลูกเค้กนี่เออมันแซ่บบ่
อืม
เอาลูกมากิน มันแซ่บเห็นแต่ถ้วยโฟมมันหมดตึกอยู่ได้
มีอาทิตย์มาเลยอาทิตย์มาเลย อาทิตย์เลยอาทิตย์ไปนำบ่
เอาบ่ไอาทิตย์
ฮะ
พอดีเจ้าแล่นหาไอาทิตย์หันไปเวียนหัวแล้ว
แต่ขนาดไปลาวเจริญนี่ก็ยังอันได้อันหากระบึ้งกระบือติ
มันบ่ได้ยอมไผได้อ้าวก็คือปีกายปีนั้นได้เห็นบ่จ้ะ
อาทิตย์นะบ่
แล่นดี้ชะงอกชะแงกเด้
เออยังแลหาได้
อ่า
เห็นลี่อะเอาแบบว่า อยากได้หยังแหละบ่ได้ดังใจแล้วก็ลี่แล้วบัดนี้
ประดิษฐ์อันอันน้อยๆอะนะอันเป็นปากอันอันนั้นน่ะ
อันปาก ปากแข่ได้ปากแข่นะเฮ็ดอันเรือแต่หัวเฮ็ดนั่นได้กดแล้วมันกัดมือได้อยากได้อันนั้นเนาะ
กดแข้วนะ ตอนนั้นน่ะข้อยลงไปซื้อนมให้น้องอะลงไป
อาทิตย์เดียวได้เรื่องจะยอมได้
เออ
ซื้อแล้วอยู่ห้านอันนั้นน่ะ
ซื้อแล้วเทื่อหนึงเนาะ
ซื้อแล้ว
ซื้อสองอันบ่ตอนนั้นอันสองหัวเลยเนาะ
ซื้อตอนนั้นข้อยก็ซื้อให้ตอนนั้นน่ะเออ
เออ
ป้าว่าดิ้นยังหำคือเด็กน้อยแท้น่ะเฮาอยาก
อืม
กด
ไล่ว่าเบิดเท่านั้นแหล้ว
กดกดแล้วมันก็งับทีนะ
อ่า
โอ้ยทำบ่ได้ละกะเอาแล้วบัดนี้ย่างย่างเฮาย่องไปเฮาจับกับ
โอ้ย อ้ายตัวนี้
ติดปึ๊บแล้ว
เอาไปซักแล้วผ่ามาเจ้านี่เด้อ
อืมมันแดดไปที่หนาซักอยู่
อืมเบิ่งได้ไปจอย
เบิ่งเนี่ยสดนี่อะสดคนมักชุด
นี่แหละนี่ ที่เพิ่นมักอันมักคือมักอันนี้
โพดโพติ
เฮ็ดแต่วันเวลาสินอนกะกำชนมันก็เฮ็ดเคี้ยสินะ
ผ้าห่มก็ยังมาบ่ฮอดแวะถามว่านี่
จักครีมยังว่าบ่ฮอดหรอกครีมกะ
เบิดได้
ไปไป
อืมนี่ยืมใจอยู่บ่
อืมมีแต่เบอร์นั่นได้ไหม
เบอร์ยัง
มีแต่ชุดกลางแล้วสีเขียวสีเหลืองครบแล้ว
บ่ละอยากได้เบอร์หนึ่ง
ของข่อยก็เบอร์หนึ่งเบิด
มีมีเบอร์ยังไง
เบอร์สอง
เบอร์สองกับเบอร์สามข้อยเห็นหลาย
เอา เอาตัวนั้นแล้วใส่ค่ะเบิดเลย
เบอร์อะไรก็สั่งมาเด้อเบอร์แยกเบอร์แยกก็สั่งมาตัวชุดก็สั่งมา
เดี๋ยวมันมีเบอร์สองกับเบอร์สามเนาะเบอร์สามก็เบิดแล้วก่อนมัน
เบอร์สามเอามาสิบกระปุกสบู่เศร้าเป็นชุดสามสิบ
อืมหลายหมื่นเติบ
สองหมื่นกว่าสองหมื่นปลายสองหมื่นหก
พระเจ้ายังบ่ไปคอยไปก่อนนะมัน
ไปแล้วแล้ว
ข่อยฮ้อนแดดได้ข่อย
น่ะยังบอกมาไปคอไปวิวขาไปหาน้องยั่วนะมันเบิ่งโทรศัพท์ซื้อนะจะไปแล้วค่ะ
ไปแล้วเฮาฮ้อนแดดเนาะเฮาขี่รถจักรเนาะ
โอ้ย
ใครแน่แบบว่าเพิ่นไปมันหลังเฮาก็อาจสิทันก็ใครแน่แบบทันก็ทันใกล้ทางดำได้ใครแน่นะ
เอ้
ไอ้แบบมันควัน
ยอย่าตึนได้แล้ววิว
อืม ถ้ามัน
คือพอต้องเชื่อว่าน่ะเนาะโอ้
เออเจ้าฮักเฮ็ดแค่ข่อยดีมันนั่นน่ะ
บ่ข่อยก็ว่าอยู่แบบข่อยนั่งอยู่นี่แหละป้าแบบชู้
อืม
เลยนะแบบไวชุดเลยนะ
จนให้คิดว่าแม่เพิ่นเมาจังเนาะแม่ว่ะตะกี้บ่ฮู้ว่ารถเพิ่น
ตอนแรกเราต้องเพิ่มอันรถเอาดีบ่แม่นอันนี้เราบ่ค่อยแล่นไวแบบนี้ว่ะ
เฮ็ดแบบฮักแบบบนโค้งหั้นนะแบบ
อืม
อันควันอันแบบปกปกติเฮาก็ควันคือแบบว่าธรรมดาเนาะ
อืมเห็นบ่ตอนว่ารถที่เราเพหมองอะไรเงินไปเงินสไลด์บ่
อืม
อืมแล้วก็แบบปิ้วอะไรเราบ่เห็นมันชน
ไปเซยได้
เราเต้นหลงลงเบาะถ่ายมัน
ไปไปพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้สะท้องกะ
โดยไปไปสบายดีเด้
สิไปแล้วบัดนี้มันแดดแล้วสบาย
อ
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
ดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุทุกคนเนาะ
เอามาฝากเงินมาให้บ่ได้ว่าของใครน่ะ